สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราวางเสาเอกไปนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของงานรากฐานนะครับ ต่อจากการเจาะเสาเข็มนะครับ ก็คือการวางฟุตติ้งนั่นเองนะครับ ทีนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ สำหรับการวางฟุตติ้งนะครับ จะเป็นงานเนี่ยที่ถัดจากการตอกเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะก็อย่างที่บอกนะครับในคลิปก่อนๆที่ผมบอกว่าเสาเข็มของที่บ้านผมเนี่ยก็คือเป็นเสาเข็มแบบชนิดเจาะนะครับ ก็คือการหล่อปูนเข้าไปในเสาเข็มนะครับ ทีนี้เนี่ยพอหล่อปูนอะไรเรียบร้อยนะครับ ปูนเนี่ยเซ็ตตัวอะไรเรียบร้อยนะฮะก็ประมาณโดยประมาณนะครับประมาณ 7 วันนะครับ โดยประมาณหลังจากที่ปูนเซ็ตตัวนะครับเขาก็จะเริ่มทำการเปิดหน้าดินนะครับ ก็คือขุดหลุมนะครับ รอบๆเสาเนี่ยที่เราทำการเจาะลงไปนะครับ ผมก็ยิ่งขุดหลุมกว้างนะครับ ก็จะทำให้พื้นที่เนี่ยสะดวกในการทำงานนะครับมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะล้ำเข้าไปเยอะเกินที่ของคนอื่นนะครับ ซึ่งเมื่อขุดเปิดหน้างานเรียบร้อยนะครับ บางทีเนี่ยช่างนะครับเขาอาจจะมาทำการนะครับผูกเหล็กทำฟุตติ้งเนี่ยที่หน้างานนะครับ หรือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีตัวฟุตติ้งสำเร็จรูปนะครับที่ผลิตมาจากโรงงานนะฮะอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทางวิศวกรผู้ออกแบบนะครับกำหนดชนิดแล้วก็ขนาดของฟุตติ้งนะครับว่าเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งสามารถที่จะดูได้จากแบบก่อสร้างได้นะครับ โดยนะครับขนาดของฟุตติ้งนะครับในแบบก่อสร้างเนี่ยทางช่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ใช้ฟุตติ้งสำเร็จรูปนะครับเขาก็จะมาผูกหน้างานนะครับเขาจะมีขนาดของฟุตติ้งเนี่ยกำหนดไว้นะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างนะครับจะเขียนขีดไว้ว่า5ขีด DB 16นะครับ อันนี้เนี่ยคือขนาดของฟุตติ้งนะครับ ก็คือขนาดของฟุตติ้ง5เนี่ยก็คือใช้เหล็กเนี่ย5เส้นนะครับ เป็นด้านละ5เส้นนะครับ คือฟุตติ้งจะเป็นตัว ฐานสี่เหลี่ยมนะครับ จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ วางลงไปบนหัวเสาเข็มอีกทีหนึ่งนะครับ ก็5เนี่ยก็คือ เหล็กเนี่ยจำนวน5เส้นนะครับ ในแต่ละด้านนะครับ DB16 ก็คือเป็นมาตรฐานของเหล็กนะครับ DB16 ก็คือเหล็กข้ออ้อยนั่นเองนะครับ ก็คือเหล็กที่เป็นลักษณะของเหมือนข้ออ้อยนะครับ เป็นเหล็กเกลียวๆนะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเหล็กที่ใช้มัดกับเหล็กฟุตติ้งนะครับ ก็คือเหล็กรอบเนี่ยเขาจะเขียนไว้อย่างเช่นในตัวอย่างก็คือ 7 RB9 นะครับ อันนี้ก็คือเหล็กรัดด้านนอกนั่นเองนะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็จะมีขนาดของความสูงของฟุตติ้งนะครับว่าเป็นเท่าไหร่นะฮะตรงนี้อ่ะทีนี้เนี่ยก่อนการจะวางฟุตติ้งลงไปนะครับ สิ่งที่เขาอาจจะทำก่อนนะครับก็คือการตัดเสาเข็มนะครับ เพื่อให้ได้ระดับ เพราะว่าเสาเข็มเนี่ยที่เขามาเทไว้เนี่ยเขาจะเทเผื่อเอาไว้นะฮะผมนะเขาจะเทเนี่ยเผื่อความสูงเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางช่างที่จะมาวางฟุตติ้งเนี่ยเขาจะต้องทำการตัดนะครับเจ้าตัวเสาตัวเนี้ยให้ได้ระดับก่อนนะครับ ก็คือตัดให้เป็นเรียบๆเลยนะฮะแต่ว่าจะมีเจ้าตัวเหล็กของเสาเข็มเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ยึดกับเจ้าตัวฟุตติ้งต่อไปนะฮะตรงนี้อ่ะก็จะเห็นว่าครั้งเขาจะเอามาสกัดนะครับ แล้วก็มา ทำการตัดนะครับเพื่อให้ตัวเสาเข็มเนี่ยเนียนเรียบนะครับเพื่อทำงานวางฟุตติ้งนะครับแต่ทีนี้ก่อนจะวางฟุตติ้งนะครับทางผู้รับเหมานะครับหรือว่าช่างที่เขาจะมาเนี่ยเขาจะทำการเทลีนนะครับลงไปรอบๆบริเวณที่จะวางฟุตติ้งนะครับการเทลีนก็คือการเททรายหรือว่าเทปูนนะครับลงไปที่พื้นนะครับที่พื้นก่อนที่จะวางฟุตติ้งนะครับเหตุผลก็เพราะว่าฟุตติ้งเนี่ยมันเป็นตัวเหล็กนะฮะและทีนี้เนี่ยการที่เหล็กเนี่ยวางลงไปเลยเนี่ยวางบนหัวเสาเข็มเนี่ยมันมีโอกาสที่เจ้าตัวเหล็กเนี่ยมันจะไปสัมผัสกับพื้นดินแล้วทำให้เกิดสนิมนะครับหนึ่งก็คือทำให้เกิดสนิมสองก็คือมันจะทำให้มีช่องว่างระหว่างเนื้อปูนนะครับกับเจ้าตัวฟุตติ้งนะครับก็คือมันจะมี gap ช่องว่างตรงนั้นนะครับการเทลีนลงไปเนี่ยก็คือหรือว่าการเทปูนหรือว่าทรายหยาบลงไปเนี่ยเพื่อให้เนื้อปูนของ เวลาที่เราหล่อฟุตติ้งตัวนี้เนี่ยมัน เต็มพอดีนะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้เหล็กเนี่ยสัมผัสกับพื้นดินนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเทลีนตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนะครับซึ่งช่างเนี่ยเขาจะเทลีนลงไปในแต่ละหลุมให้เรียบร้อยก่อนนะฮะตรงนี้เพื่อทำการเตรียมพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะหาตำแหน่งศูนย์กลางของเสาเข็มนะครับอาจจะเป็นการดิ่งแนวระดับนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับช่างนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มวางฟุตติ้งตัวที่เขาเนี่ย ผูกเอาไว้นะฮะหรือว่ารับมาจากโรงงานที่ผูกไว้สำเร็จรูปแล้วอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับผมเขาก็จะวางเจ้าตัวฟุตติ้งตรงนี้ลงไปนะหรือนะครับเขาอาจจะทำแบบหล่อปูนนะครับแล้ววางแบบหล่อปูนลงไปก่อนแล้วค่อยวางฟุตติ้งก็ได้นะครับซึ่งแบบหล่อปูนเนี่ยในแบบก่อสร้างเนี่ยเขาก็จะมีขนาดบอกนะครับบางขนาดเนี่ยอาจจะเป็นกว้าง50คูณ50สูง50นะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดของฟุตติ้งที่เราวางลงไปนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเอาแบบหล่อปูนเนี่ยครอบลงไปนะครับแล้วเอาฟุตติ้งลงไปแล้วเนี่ยเขาจะเอาเจ้าตัวลูกปูนนะครับยันเอาไว้รอบๆนะครับระหว่างตัวแบบกับเจ้าตัวฟุตติ้งนะครับเพื่อให้เจ้าตัวปูนเนี่ยมันหล่อเจ้าตัวเหล็กเนี่ยได้เต็มนะครับเพื่อป้องกันเหล็กเนี่ยเป็นสนิมนั่นเองนะฮะคือจะเห็นว่าถ้าปูนเนี่ยมันคุมไปรอบเหล็กแล้วเนี่ยโอกาสที่เหล็กมันจะขึ้นสนิมเนี่ยในภายหลังเนี่ยมันก็มีโอกาสได้น้อยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวปูนเนี่ยมันคุมไปหมดแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทำลีนไม่ดีนะครับหรือว่าเจ้าตัวเหล็กเนี่ยมันโผล่ออกมาจากฟุตติ้งนะครับผมก็จะมีโอกาสที่ทำให้เหล็กเนี่ยเป็นสนิมและมีปัญหากับโครงสร้างได้ในภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ควรจะดูให้ดีนะครับผมหลังจากหนุนลูกปูนเรียบร้อยนะครับเขาก็จะเริ่มเอาเจ้าตัวเสาหรือว่าตอหม้อเนี่ยมาต่อกับเจ้าตัวฟุตติ้งนะครับตรงนี้บางทีเนี่ยเขาอาจจะขึ้นทั้งเสาเลยนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการทำงานนะครับอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทางช่างนะครับไม่มีผมมองว่ามันไม่มีข้อผิดข้อถูกนะตรงนี้เพราะว่ามันเป็นส่วนที่มันต่อกันไปเรื่อยๆนะครับก็คือตั้งแต่ เสาเข็มนะครับตัวฟุตติ้งนะครับตอหม้อนะครับแล้วก็เสานะฮะชั้น1นะฮะอันนี้อย่างที่บ้านอย่างที่ผมเนี่ยก็คือเขาเอาเจ้าตัวฟุตติ้งกับตอหม้อนะครับแล้วก็ตัวเสาเนี่ยต่อขึ้นไปเลยนะครับทีเดียวเนาะหลังจากที่เอาฟุตติ้งกับตอหม้อแล้วก็เสาเนี่ยขึ้นเรียบร้อยนะครับผมเขาก็จะทำการยันนะครับยันโจตำแหน่งเสาเนี่ยให้ตรงตามตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับให้เรียบร้อยนะครับเขาจะใช้ไม้เนี่ยค้ำยันเอาไว้ก่อนนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเทปูนลงไปที่ตัวของฟุตติ้งนะครับตรงนี้ก็การเทปูนในตรงนี้นะครับช่างเนี่ยก็ควรจะใช้ตัวจี้ปูนนะครับซึ่งการจี้ปูนก็คือตัวเรียกง่ายๆคือตัว vibrator นะครับในการจี้ลงไปนะครับมันจะเป็นตัวสั่นนะครับจี้ลงไปเนี่ยนิดเดียวนะครับเพื่อให้ตัวเนื้อปูนเนี่ยนะครับไหลเต็มแบบที่เราเนี่ยทำเป็นหล่อปูนเอาไว้นะฮะตรงนี้หรือว่าถ้าบางทีเนี่ย ผู้รับเหมาไม่มีตัวจี้นะครับใช้เหล็กแยงๆเอาก็ยังดีนะครับตรงนี้แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับเจ้าตัวจี้ปูนเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะนะฮะตรงนี้แต่ว่าการจี้เนี่ยเขาจะจี้แค่แป๊บเดียวนะครับผมนะไม่ใช่ว่าโอ้โหกดจี้แย่ไปนานๆนะครับอันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดนะครับผมเขาจะจี้เข้าไปแค่แป๊บเดียวนะครับในแต่ละตำแหน่งนะฮะตรงนี้เพื่อให้ปูนเนี่ยไหลเต็มแล้วก็ไม่เกิดโพรงอากาศนั่นเองนะครับหลังจากที่เทฟุตติ้งพวกนี้เรียบร้อยนะครับเขาก็จะเริ่มแกะแบบนะครับแล้วเราก็จะเห็นความสมบูรณ์ของเจ้าตัวฟุตติ้งของเรานะครับว่าออกมาเรียบเนียนสวยงามแค่ไหนนะครับผมก็โอเคครับอันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับการเทฟุตติ้งนะครับผมเข้าใจว่างานต่อไปของเขาเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของการตอหม้อนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ